ก็มี มีคนแบบไม่สวดเลย ก็หมายถึงว่า เช่นช่วงโควิด โควิด โควิด ต้องเผาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ้าเป็นมุสลิม มุสลิมเขาก็ทำพิธีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนั้นของโยมเนี่ยจัดงานศพ สาม วัน เพราะว่าวันแรกโยมก็ต้องเดินทางไปเพื่อให้ทัน เดินทางจากกรุงเทพไปที่สุรินทร์ ไป ไปก็สวดไปแล้ว คืนหนึ่ง โยมไปถึงคืนที่สองแล้ว คืนที่สองก็จัดการเตรียมการ เพื่อเตรียมการให้เรียบร้อยก็สวดอีกสักคืนหนึ่ง สวดสามคืน เตรียมการก็คือหมายถึงติดต่อใครมาช่วย ดูแลในเรื่องของการเผาศพ ใครดูแลในเรื่องข้าวปลาอาหารที่จะมาเลี้ยงแขกคนที่จะมางานศพ เป็นการจัดงาน ซึ่งแน่นอนครับ คนไทยจะไม่ทิ้งกัน เวลาคนตายขึ้นมาสักคนหนึ่ง ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันใช่ไหมครับ บางคนก็เอาผักเอาโน่นนี่นั่นมาช่วย บางคนก็เอาตังมาช่วย เขาก็เลยนิยมมอบอะไรให้กันนะ เอาปัจจัยมาช่วยงาน ก็เพื่อที่จะช่วยเจ้าภาพจะได้ไม่ไม่ลำบากมากเกินไป จะได้มีตังไปทำบุญ ปัจจัยทำโน่นนี่นั่น เขาก็เลยนิยมให้ซองกันเพื่อจะได้เป็นการช่วยแบ่งสงเคราะห์กัน สมัยก่อนนะเขาไม่ได้ให้ซองกัน เขาให้อะไร ข้าวสาร เอาข้าวสารไปให้ครอบครัวคนที่ตาย จะได้มีข้าวสารเลี้ยงคนที่มางาน บางคนก็เอาผักไปให้เพื่อจะได้ปรุงอาหารเลี้ยงคนในงาน วันตายเนี่ยก็ไม่มีซองไปให้ เขาเอาอะไรไปรู้ไหมฮะ เพราะวันวันวันเผาวันเผา ทุกคนเอาไม้คนละท่อน เอาไปทำไมฮะ เอาไปเป็นเชื้อเพลิงเป็นฟืน สมัยก่อนยังไม่มีดอกไม้จันทร์นะ ไม่มีดอกไม้จันทร์ เอาเป็นท่อนไม้เนี่ยคนละหนึ่งท่อน เอาไปสุม เอาไปวาง แล้วก็เผา จะได้มีเชื้อเพลิง นี่สมัยก่อนเป็นอย่างนี้ แต่ตอนหลัง แต่งตัวหล่อๆสวยๆถือไม้คนละท่อน ไปงานศพอาจจะดูแปลกๆแล้ว มันดูเหมือนว่า เอ๊ะ มันไม่ มันไม่เข้ายุคเข้าสมัย เพราะเดี๋ยวนี้ระบบการเผาบางวัดเป็นระบบไฟฟ้า ใช้ระบบไฟฟ้า เหมือนแก๊สพุ่งเข้าไปในศพ ใช้เวลาเผาไม่ถึงชั่วโมงเรียบร้อย สมัยก่อนเผาหลายชั่วโมง ศพโยมพ่อของอาจารย์ เผายังไง ไม่มีเมรุฮะ บ้านยังอยู่ในชนบทอยู่ตอนนั้น ใช้วิธีการเอาฟืนมาตั้งมาตั้ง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  แล้วก็เอาศพมาตั้งวางข้างบน อ่าแล้วก็ น้ำมันราด น้ำมันราดแล้วก็ จุดไฟ ในขณะที่จุดไฟ อาจารย์ก็ไปยืนมองแล้วก็โอ้นี่คือพ่อเรานะ พ่อเรา ซึ่งสี่วันที่แล้ว ก็ยังเดินยังขี่มอเตอร์ไซค์แต่วันนี้มานอนให้ไฟเผา และร่างก็เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแค่ห่อเดียวกระดูกเอาไปลอยอังคารอยู่ที่ทะเลสัตหีบ ตอนนี้คุณพ่อ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ในโลก แต่อยู่ใน ในใจของลูกที่คิดถึงท่าน พ่อที่เคยสอนเคยบอกโน่นนี่นั่นสารพัด และ โยมก็รับรู้ได้ว่าวันหนึ่งโยมก็ต้อง นอน หมดลม โยมแม่ยังอยู่แปดสิบเจ็ดปีละ โยมแม่แปดสิบเจ็ดปี <laughs> อ่า สี่สิบเอ็ดเองเหรอฮะโอ้ พ่อหกสิบเจ็ดแม่สี่สิบเอ็ดห่างกันหลายปีขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
ตอนที่พ่อกับแม่คบกันพ่อสี่สิบเอ็ดแล้วแม่ก็ยี่สิบ
โอ้โหจำรายละเอียดได้ดีมากเลยแสดงว่าห่างกันประมาณยี่สิบปีเลยเหรอฮะโอ้ ฮะ พ่อเป็นคนประเทศไหน
สิงคโปร์
โอ้เป็นลูกครึ่งสิงคโปร์ไทยเนาะ ตอนนี้คุณพ่ออยู่ในเมืองไทยไหมครับ แล้วอย่างนี้ลูกเณรนามสกุลอะไรครับ ไหนดูสิ สามเณร ชื่อ ตะพินพรนามสกุลเควก ชื่อสามเณรเวยหลุน เวยหลุนใช่ไหมครับ อ๋อ
กลับไปเทศไป ไหว้พ่อแม่
เชงเม้งเหรอครับโอ้
แต่พ่อไม่อยู่แล้ว
ไม่ไหนอะ
คือพ่อของพ่อไม่อยู่
อ๋อก็คือเป็น อากงเหรอเป็นอากงไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือเป็นปู่ใช่ไหมครับอ๋อ โอ้ลูกครึ่งลูกครึ่งสิงคโปร์ <laughs> เออเก่งมากเลยลูกนะครับแล้ว โยมพ่ออายุหกสิบกว่ายังแข็งแรงไหมครับ
แข็งแรง
แข็งแรงดีอยู่เนาะ เออ
ตอนนั้นเป็นไฝอยู่ที่ปอดแต่ตอนนี้หายแล้ว
โอ้สาธุสาธุอ่ะลูกเณร สาธุดีมากเลยเอาละใกล้สามทุ่มแล้วลูกเณรที่โยมมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่า เรื่องความ ตายเป็นธรรมดาที่ลูกเณรจะต้องเจอ ต้องเจอทุกคน และถ้าเกิดว่าความตายนี้เกิดขึ้นกับแม่ของเรา พ่อของเรา พี่ของเรา น้องของเรา ลูกเณรจะทำอย่างไร อันดับแรกคือ <laughs> อันดับแรกร้องไห้ก่อนเลยใช่ไหมเออ ฮะ ต้องตั้งสติว่าจะทำยังไง เหรอโอ้โหนะ อ่ะลูกเณร พิธีการในศาสนาพุทธเราที่เกี่ยวกับความตายมีหลายขั้นตอนตั้งแต่การสวดศพ อ้าวถามลูกเณรหน่อย ว่าเวลาที่เขาสวดศพนี้ ปกติเราสวดให้คนตายหรือคนเป็นฟัง สวดให้คนเป็นฟังแต่ยกเอาคนตายมาเป็นครูสอนเคยสังเกตไหมเวลาที่เขาตั้งโลงศพทำไมถึงตั้งโลงศพสูงกว่าพระ สูงกว่าพระที่สวดด้วยสูงกว่าพุทธรูปด้วยซ้ำไปทั้งที่ศพนั้นบางทีก็เป็นศพผู้หญิงศพเด็กศพธรรมดาทำไมตั้งไว้สูงเพราะนั่นคือปริศนาธรรมเป็นปริศนาธรรมที่สอนให้เรารู้ว่าความตายนั้นเป็นสัจธรรมที่ทุกคนจะต้องเจอ จะเป็นศพเด็กศพผู้ใหญ่ศพคนแก่จะเป็นศพนายกจะเป็นศพคนชาวนาชาวสวนหรือแม้แต่พระบรมศพของพระมหากษัตริย์ทุกๆศพมีค่าเท่ากันก็คือซากของคนผู้ซึ่งเคยเป็นมนุษย์และในที่สุดก็ต้องเผาไปทำลายไปเหลือไว้แต่ความดีให้ระลึกนึกถึงเพราะฉะนั้นลูกเณรเมื่อไปร่วมงานศพเป็นไปได้นะลูกเณรอย่าพยายามไปนั่งพูดนั่งคุยนั่งเล่นกันจนกระทั่งลืมลืมสังเกตไปว่าเขาเอาศพมาตั้งเพื่อให้เราจะได้มีสติในการใช้ชีวิตว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องนอนแบบนั้นบ้างเรามีอะไรต้องกังวลไหมเออเช่นยังไม่ได้ทำความดีให้กับคุณพ่อคุณแม่เลยเราต้องมาตายซะแล้วยังเรียนไม่จบตายซะแล้วอายุทำงานยังไม่เกษียณเลยตายซะแล้วเขาก็เลยมีคำเตือนเอาไว้ว่าอย่าประมาทขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันขับขี่รถยนต์ก็คาดเข็มขัดนิรภัย ถ้าเราประมาท แค่ไม่คาดเข็มขัด เกิดอุบัติเหตุรถชนตุ้ม บางทีไม่น่าตาย แต่ตาย ทั้งที่ชนกันเบาๆ แต่ว่าแรงกระแทกเนี่ย ศีรษะพุ่งไปข้างหน้าอย่างแรง กระแทกกับกระจก เลือดคั่งในสมองตาย บางคนหนักกว่านั้นครับ รถชนจากด้านข้าง ปึ้ง ไม่ได้คาดเข็มขัด กระจกแตกทะลุออกจากรถ ตกลงไปตายอยู่ข้างนอก ทั้งที่ไม่น่าตาย มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน เฉี่ยวกันนิดเดียว คู่กรณีไม่เป็นไรเลย แต่อีกคนหนึ่งที่ล้มลงไป ศีรษะลงไปแทกกับพื้น กระแทกกับพื้นถนน ตาย นี่คือความประมาทที่เรามองข้ามไปว่า เฮ้ย คงไม่เป็นไรหรอก แค่จากปากซอยเข้าบ้าน สองกิโลก็ถึงบ้านแล้ว แต่มัจจุราช พญายม รอกวักมือเรียก อยู่ทุกซอย เดินเข้าไปในซอย ไม่ทันระวัง ถูกรถชน เขาจึงถามว่าระหว่างขี้เมากับคนออกกำลังกาย ใครตายก่อนกัน บางคนก็บอกว่า เออ คนออกกำลังกาย ตายก่อนขี้เมา เพราะเหตุผลคือ คนออกกำลังกายไปวิ่งอยู่ตามถนนตอนเช้ามืด ตีห้าออกวิ่ง ตีห้าเป็นเวลาที่ขี้เมาเพิ่งกลับมาจากเที่ยว ขี่รถขับรถมาจากเที่ยว เมาได้ที่ ง่วงเต็มที่ ชนในคนออกกำลังกายตาย เพราะฉะนั้น มัจจุราชอยู่ทุกซอย ตายได้ทุกเวลา เอาละลูกเณรค่ำคืนนี้ โยมขอถวายกำลังใจให้ลูกเณรนะครับว่าเวลาไปงานที่ไหน พิธีกรประกาศ เออ ทุกคนประนมมือครับ เราไม่ได้ประนมมือสวยๆ เออ ทุกท่านอาราธนาศีลพร้อมกัน เราก็มะยังพันเต อ่า โอเค พอพิธีกรบอกว่า อ้าว ทุกท่านกรวดน้ำรับพร พระขึ้นยะถา เราก็เทน้ำ นี่คือมารยาทชาวพุทธที่เราควรจะต้องรู้ เอาละ ค่ำคืนนี้ โยมก็นำเรื่องโน้นเรื่องนี้มาปฏิปต่อมาเล่าให้ลูกเณรฟัง หวังว่าให้ลูกเณรได้ความคิดได้มีสติในการใช้ชีวิตต่อไป ขอ ถวายกำลังใจว่า ลูกเณรโชคดีที่สุด ที่ได้บวชที่นี่ ได้อยู่กับพระอาจารย์ ที่เมตตารักลูกเณร ช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ต่อไปครับ ลูกเณรจะรู้ว่ามีค่าขนาดไหน เรากำลังชาร์จพลังบางอย่างเข้าไปในชีวิตจิตใจเรา เกิดเหตุอะไรฉุกเฉินในนาทีสุดท้ายของชีวิตมาถึง ลูกเณรจะเห็นภาพนี้ ยมบาลอาจจะมาถาม เคยไปทำความดีที่ไหนมา ลูกเณรบอกโอ้ ผมเคยบวชวัดบางช้างเหนือครับ ยมบาลบอก โอเค ถือว่าได้มีแต้มบุญ แต่ถ้าไม่เคยทำความดีอะไรไว้เลยนึกไม่ออก ยมบาลบอกนู่น ลงไปในเมืองนรก โชคดีแล้วลูกเณรอ่ะโยมขอถวายกำลังใจนะนมัสการลูกเณรทุกรูปนมัสการพระอาจารย์ ขอให้ลูกเณรตั้งใจทำความดีแบบนี้ตลอดไปเพื่อเป็นที่พึ่งของโยมพ่อโยมแม่และของประเทศชาติต่อไปพร้อมกันนี้ก็ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลปัจจุบันและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าหรือกรมสมเด็จพระเทพด้วย รวมไปถึงทุกๆพระองค์ที่ ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยนมัสการครับ
อ่าสามเณรไทยเณรไทม์ มามอบของที่ระลึกให้โยมอาจารย์อ่า เณรไทยเณรไทม์ เณรรักนะช่วยกันยกหนักนะรักนะ เณรจากสุรินทร์ได้รับมาสิบสี่คน ป่วยรูปหนึ่งเป็นอิสุกอิสัย อ่าจับด้วยกันลูกเดี๋ยวมือถือ แบบไหนอ่าช่วยกันยกลูก ช่วยกันยก อ่ามอบเลยอ่าตรงนั้นเนรลูกเนรจับตะกร้าด้วยลูกจับแต่เช้า จับแต่เช้า มือข้างหนึ่งจับแต่เช้าเท้าเท้า อ่า